สวัสดีค่ะ นี่สาวเจ้ยพามาลองเลาะเบิ่งเห็ดขมสิได้พอก้อยบ่ มาเบิ่ง มาเห็นดอกหนึ่งได้หน่อยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกผู้ทุกคน
บ่มีหมู่
หลังจากลงน้ำเนี่ย ลงท่งเนี่ย หาเห็ดเนี่ย สลับกันไปครับ
นี่ ดอกน้อยๆ ปีนี้ออกบ่ค่อยดี
เห็ดนาปังรอบแรกปีนี้ออกบ่ดี
แม่น
รอบแรกเด้
ปีนี้ออกบ่ค่อยดี
แม่นครับ
นี่ตีปลามันเป็นเงาบ่มี
<laughs> ปกติเฮาต้องได้ล้นกะต่า สองกะต่าจังซี่แหม
ก็ได้แค่นั้นแหละ เทื่อแรกน่ะ
เนาะ
ไป
เก็บเห็ดขมนี่เป็นอิหยังที่ฮ้อนเด้พี่น้อง เอ้า ถ้าย่างกายเห็ดไปติ ดอกใหญ่แหม นี่แหม
เห็ดนี่ อุ้ย
เห็ดตะไคร้นี่นั่นเลย
นี่คือบ่แม่นเห็ด
ไป
คือดีเลย คือจังไงอีหยัง ไงอีหยังสักอย่าง
หาผักตบบ่
บ่ มันตึงๆ คือจังเห็ดสิ
มันไม่กบติ
อุ๊ย นี่ดิ
ระวังตกน้ำเด้อ เลิกดิน
รวมหัวยืนมือ นี่วันที่เท่าใดก็ 21 21 กุมภา น่าจะแม่น
เดี๋ยวถามวันที่
21 กุมภา เห็นบินค่าไฟน้อย
เอารุ่นนะ
แต่บ่ออกไปจูบ
แม่น นั่งเฝ้าแล้วครับ
นี่เป็นดีข้าวเห็ดมาตัว บ่ได้เห็ดหลาย เฮาก็เก็บผักเก็บหญ้าก็ได้ตัวผัก
เท่านั้นตัว
ก็อยากอยู่
แดดฮ้อนปานนี้นะ มา ดอกงามครับดอกนี้
สดอยู่ ปาดดังชั่ว
แม่น ปาดขาเห็ดตับเต่าดอก เสียงยังม่วน
แนมเห็ดหน้าแล้ง แนมยากยากเลย มันเหลื่อม
งาม
ท้องขาวๆเลย
เห็นบ่ สีงามพอดีพอดีเลย
โอ้ยแดดจะได้จังเย็นนะเถอะ
จนขาอ่อน
หิมน้ำเลย
ได้มาฐานนี่เอาครับ ขึ้นมาเหมือนกัน ว้าย บ่ได้แล้วรุ่นนั้น อย่าดมเด้อเห็ดเน่าพี่น้อง ถ้าคุณได้สัมผัสกลิ่นแล้วคุณจะรู้สึก
แหน
เออแหงตึงๆเลย
นั่นหอยเน่า เครื่องฮีทบ่ล่ะ
ฮีทอยู่เลยฮีทแล้วครับ มองบ่เห็นหน้าจอเลยดิ หน้าจอมืด อันเดนั่นเดนั่นกลายไปอย่างนั้น นี่แหม
โอ้นี่นะ ลายตามันแดด
โอ้ยแม่นบ่หันไล่ตาแล้วนั่น สงสัยที่เนี่ย แดดร้อนๆจังซี่
เบาหวานความดัน
เบาหวานลดนั่นแหล้ว
บ่ได้อยู่บัดนี้
นะ
โอ้โหโหโหไปตา อนาคอนดาเต็มตัวมือสั่ง มันก็เขีย นี่
งามตัวนี้
เลยเลยเลย
ปกติตอนต้องเหงาใหญ่เด้ หาหกดอกพวกนี้เหงาหนึ่งนี่
แม่นบงลีลี
ปกติแม่น
บงลีลีจังซี่
ครับ สีดอกมันอาจจะค้ำจักหน้อยครับพี่น้องเพราะแดดเผาเพิ่น อากาศร้อน
บ่แม่นกุ่นเลย
นั่น
ก้นขวด
ก็เป็นลูก
ก้นขวด คือค่ะ
ระวังแต่สิมื่นตลอดเนาะ
ตาลายเหลื่อมแนมบ่เห็นฮอดดอกเห็ด
มันหิวข้าวแล้ววะ มามึงนี่มามึงนี่ มามึงนี่เฮ้ยมามึงนี่ นำเสนอ
นี่นะ เบิ่ง อยากได้ภาพนิ่งดิ
ปา
อ้างพี่อ้างน้องแน่
งามแฮงพี่น้อง งามคักงามแน่
เดือนกุมภาพันธ์
มันสิแล้วดีนี่จะบอกแล้วว่าดอกแตก
เอ้า
เอ้ย
เอ้า นี่แหละ เอ้า เหลื่อมบ่
เอ้า มันเร่งครับ โอ้ย มันเป็นนมข้นนั่น เอามาปาดหน้าขนมปังไหม
อู้
เอ้ย ขาวนวล เอ้ย แต่ละดอก เต็มเต็ม
นี่เป็นหยัง น้ำเกือบท่วม
มันสิเปื่อยแต่
เอาดมเบิ่ง <laughs> เต็มเลย ใส่ถืกปากน้ำซ้ำ <laughs> ดม
อันดมกลิ่นนี่เขาให้มันโชยเข้าฮูดัง ว่าแม่นเอาสิ่งของนั่นยัดเข้าในฮูดังแล้วดม โอ้ย เนาะ หนาตึบเลย เน้นๆ ครับ
ดอกบ่ค่อยขม ของขมเบิดละ โอ้ย สามดอกคุณ ได้แค่ดอก ได้ดอกหนึ่ง
โอ้ ขนาดมีลมซอยครับ เย็นสวยๆ เลย งามลมมาเลย
ไม่ยัง
ลมเย็น ใครแน่มีลมซอย สนุกว่า
นี่
ว้าย โว้ย
เอาว่าเศร้าหยาดเลย
มันบ่มันก็เศร้าย่านอยู่เห็นไหมก็ตกใจอยู่ กระเบียงแน่อยู่ ย่านเหยียบเพิ่นนู่นนี่นั่น
มันเศร้าแล้ว
เออตายก็ย่านเหยียบเพิ่นนี่ก็เพิ่นสิเจ็บตื้มซ้ำสองนะ เอา
คือกินแล้วเนาะ
แม่น
งูไหม
ปะแน่ อุตส่าห์บ่ทวงนี่นี่กิน หอมหวน ผัก อีกชื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นผักหยังก่อนคือกันนี่แหม
อะไร
ตระกูลผักแว่นนี่แหมแต่ว่าอันนั้นจะออกขมนิดๆแหม
ผักแป้นผักแปะผักผักแป้น ผักอีหยังผักไอ้
ผักแป้นจังได๋
ผักแต่ผักแต่
เออแม่นผักแต้
หยอผักแต่เออ
บ่แม่นผักแป้นเด้อพี่น้องผักแป้นคือต้นหอม
ผักแต่ นั่นขมๆเลยนั่น
ก็ยังว่า ผักแตร่
ซ้ำฝนตกใหม่เลย นี่แหละอยากกินอันใดเฮาก็หาเอาเก็บเอา
แม่นครับ
มีผู้ใดหาไปให้กินเลย
โอ้ยว่าแล้วได้หาให้ปานนั้นให้ยำป้อนโลด
บ่มีคนหาให้เฮา
ก็สิถ่ายจักว่าจักคราวครับแล้วก็สิได้เก็บช่วยกัน
น้ำใหม่ อุ้ย
ยังวะ นี่คือว่ายอดเพิ่นอัวนี่มันฟูเลย
นี่โอ้ย นี่
เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนี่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  แม่นเบิดแล้วนี่
ว้า พี่ โอ้ผักบุ้งนำ โอ้
แม่นหมดแล้วนี่อันนี้อ่อนหมดแล้วนี่พี่น้องนี่
นี่
เอ้ย
แก้วสมหงแก้วป่นปลา
เนาะมาเด้อเก๋
ว่าจะไปแก้วป่นปลา
ป่นปลาดุกนะ
ป่นปลาข่อที่หว่านไว้
อ๋อ ปลาดุกเด้
ปลาดุกน่ะมันบื้นออกหายเห็นอาโศกมันเอาไปเล่นในหนทางอยู่
น่ะ
เออตาโดยว่าเก็บได้ปลาตัวหนึ่ง เออ
มันบ่แม่นปลาเฮามาดอกไปหาจับเอาอยู่ น้ำอยู่หนองน้ำบ่
โศกมันเอาไปเล่น
เฮ้ยสวยด้วยอ่อนอวดตัวเลย
นี่กำลังถอดหยอด
พี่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 เฮ้ยพี่
ผักเว้นมา
เลิกอยู่นี่ ถ้ายังเข้าไปกลางกอเพิ่นเลยเด้อ ยังลงมามันเลิก
เนาะ
ครับ
บูดสั่น ก็บูดหญ้าโอ้ย เดี๋ยวใหญ่ๆเอ้ย เราลาวดี
อี เกี่ยวไปตองอ่อน ถึกแดดเหลี่ยมฟ้าๆด้วยนี่ลำเพิ่น
ลำใบ อ่อนๆเลย เอาหลาย
ผู้ใดอยากกินซุมื้อนี้พื้นที่ใดที่เพิ่นบ่มีแล้วนั่นติ
โอ้ยเราหำ
แม่นหันไปซื้อก็ซื้อหยาบอันหยาบๆแล้วมากิน อีหลี
10 บาท 20 บาท
แม่นครับบ่กรอบคือจังซี่เด้
กินแต่พอหายาเพิ่นว่าดอกว่า
แม่นพอหายาก
แต่ก็
แพงปานใดก็ซื้อเพิ่นว่า
มันบ่แพงดอกคันว่า10 บาท 20 บาทแต่ว่ามันบ่พอสิอิ่มมันบ่สะใจ
น่ะเพิ่นว่ามันแพง
แจ่วบ่นี่ คือว่าแจ่วบ่สะใจก็หยังมันบ่หอมเธอแน่บ่มั่งอัน
แม่นคือเพิ่นงามปุ๋ยแม่อัว ดูแลดีโพดจังซี่นะ
โอ้ผักบุ้งเลยนี่พี่ทั้งพี่มาทั้งพี่
นั่นละเธอไปก่อนอย่ายังสิมัน อย่ามันเลิกกันนะ
โอ้ยโลมตัวนี้โอ้ย อุ้ยโลม
ล้มแล้วเนาะบอกว่าจะยางลงมา พี่แม่พี่น้อง นี่ ผมต้องเก็บเอาน้ำกลนอะไรดิ้นแม่ มีปะ ห่างห่างห่างผมมือแล้ว น้ำใสครับพี่น้อง
ปล่อยมา
เนี่ยใสปิ้ง
เก็บแล้วนี่
เก็บแล้วมาคุณไปคุณเอา คุณล่อง
พูดว่าพูด
ล่องเรือไปเก็บมา พี่เหงาอยู่พี่
หัว
เมียนบ่
หัว
แดดร้อนๆเพิ่นก็ฟูคือกันดิ
โอ้ผักบุ้ง
เป็นใบเป็น แหลมๆหูดๆจังซี่บ่แม่นเด้อพี่น้องนี่คือใบอ่อน
พี่ ยอด
ไม่เปลี่ยนนะ เพิ่นไปจังซั่นที่เพิ่นไป เอาเลย อ่อนทั้งนั้น
ก็นี่มันก็คล้ายๆผักกระสีกงาม
นะ ผมก็บ่กล้ากินแล้ว
ใหญ่ๆแล้วแจว
นะ
ภาษาใหญ่มือแล้วก็แจวเขาก็แจวอยู่
กะ ควายก็กินอยู่แหม เพียงแค่ว่าคนบ่กล้ากินซื่อๆ
เฮ้ยบ้าบอกว่ายายมุยยายแจวอยู่
คนส่วนมาก
เออ กินได้แหละ
แม่น กินได้เบิดล่ะครับ
ของกินได้เบิดบางอย่าง โอ้งามงาม กำลังโซๆอีกแล้ว
มึงเนี่ยเปียงพี่ใบนี่เอาอ่อนๆได้ดิยอด ยอดพี่น้องยอด ยอดเท่าแวนยอดเท่าแวน ยามใดก็บ่เบื่อ
ของหมัก เจ้าเลยเบื่อเจ้าคิดบ่เป็น
แม่นเพราะว่านานๆที่ผมก็ กินป่นเทื่อหนึ่งนี่ป่นก็ต้องเป็นป่นแห้งนี่เป็นป่นกบมัน ยามบ่มีกบนี่ติ
ป่นปลาทู
ปลาทูก็ต้องป่นแห้งคือกัน จังแซ่บผมมักแบบนั้นแหม แห้งๆนี่ จำเรามันติดหลายนะ
ใช่ผู้ชายมักของ
นี่หยังอะ
หยัง อีตก
ก็สิเก็บไปพอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะพี่น้อง
ได้กินจัก 2-3 มื้อ
แม่น
นะเจ้าของ
<laughs> เก็บไปหน่อยไปหลายก็บ่คู่กันดอก แบ่งปันกันกินครับ ยิ่งเอาไปหน่อยนี่ ยิ่งแบบแซ่บแฮง เพราะว่าหลายต่อหลายท่านเพิ่นมัก ผู้เฒ่า อยู่บ้าน แม่นบ่เฒ่า
บ่แม่นผู้เฒ่าเลย ผู้เฒ่าบ่แห้ง
เนาะเด็กน้อย17 18นี่นะ
โอ้ยนั่นบ่ฮู้กินดอกบ่ฮู้หยังไปหยังดอกนั่นฮู้กินแต่บักแตงกับบักถั่ว
โอ้ยช่างว่า
ผักนั่น
บักแตงก็บ่กินนี่ล่ะ
อ๋อ
อันผัด
ใส่ผัดกะเพราของกินอยู่
อันนั้นกินแก้มไหมแก้มแก้เลี่ยนนะ
มันแซ่บที่แจ็คสันว่าผักในก๋วยเตี๋ยว
เท่านั้นแล้ว
โอ้ย
ผักในพิซซ่าจังซี่แซ่บแฮง
โซะน้ำต่วยต่วย
นี่เขาเอิ้นว่าเขียวข้าวเม่า เขียวอ่อนๆออกเหลืองนิดๆ นี่แม่งสิเอาบ่ได้ติ เนี่ย เห็นไหม
อืม
ต่อยนี่
ป้ายดาบ
บอกว่าม่วนกำ
โอ้
เศร้าไปอยู่หม่องผิวดินนี่มีแต่แนวเดียวที่เนาะ เป็นลำเป็นลำอยู่แต่ใดบุ
เป็นเครือ มันเป็นลำ นี่สิล่ะ โอ้ ย นั่นนี่บ่งใหม่เด้นี่บ่งน้ำมาใหม่
มึงเนี่ยโอ้เดี๋ยว
อิหยัง
มึงไม่กันน่ะนี่ ป๊าดพ่ออีแม่เอ้ย
สวยรวยอยู่
อุ้ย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  อันนี้2 บาทบ่น่าเกลียดดิเนาะกำมันหั่นเนาะ
โอ้ยส่งแหน่ส่งให้แหน่ซะสิ
โอ้ส่งผักแว่นนะ
ผักแว่น20 บาทค่าส่งเป็นร้อย
แม่นครับคือเอาไปเพาะซะ หันเอาไปเพาะนี่ได้อยู่ผมคิดว่า
เพาะใส่ปากเพาะใส่ท้องนี่แหละ
หันเฮาเอาไปเพาะเฮาสิ
ไผสิไปอดได้หอมห่วยๆไปนี่
อดได้3 เดือนเอง
โอ้ย
แต่ว่าเราหันเอาไปปลูกเองนี่คือ กินตลอดปี เอาไป
ยามหายากนี่เด้คน
แม่น
หอมฮ้อนหา
บ่ต้องเอาไปใส่สาเจ้าของดอกพี่น้องซื้อท่อไหม โบกท่อไหม 80 เซนเม็ดหนึ่งสิไหม ว่าจะกินมันนี่เว้ย
เฮ้ย หอม ไปค่อยย่องไปทางพุ่น
มา เพิ่นมาเอาแล้ว
ไป
เอ้ย อุ้ยแม่นเฮ้ย ตำบักหุ่ง ไปเฮือนนี่
อู้ งามจัง
ปาดโถ่ นี่ล่ะ ที่สุด
ความหมานของเฮาค่ะพี่น้อง เฮ็ดก็พอได้ก้อยอยู่
ก้อยใหญ่
ดอกงาม
ก้อยถ้วยใหญ่เลยเหรอครับ แกงก็ได้นี่
แกงก็กินละ ไว้สิก้อย
แม่น
เอาไว้ก้อย
นี่
ผักอะ สุดยอดความงามเลยผักแวน หอมๆ ไปแล้วค่ะ ไปเฮือนแล้ว หิวข้าวแล้ว ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ